บุ๋ม ปนัดดาเมาส์ถูกผู้ชายในวงการส่งถังขยะให้วันแต่งงานแช่งให้โดนทิ้ง ถือเป็นเรื่องแซ่บซูดปากจริงๆ เมื่อล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการโดนเทเซมาที่แพทกับแพทณปภาพูดคุยถึงเรื่องราวความรัก โดยในช่วงหนึ่งของรายการเล่าว่ามีผู้ชายโกรธที่ตนเทจนส่งถังขยะมาให้ในวันแต่งงาน ซึ่งถ้าพูดชื่อต้องร้องอุ๊ยทันทีโดยทางด้านบุ๋ม ปนัดดาเล่าว่าเป็นคนในวงการ แต่ไม่ได้เป็นดาราทำอาชีพอื่น ทำงานด้วยกันหลายงานมาก ผลปรากฏว่าเขาชวนเราไปออกเดทที่โรงแรมหรู ก็นั่งทานข้าวกัน สายตาเราไปสะดุดที่การ์ดห้อง เราก็คิดในใจว่าทำไมต้องมีบัตรห้องวะ ระหว่างนั้นเขาพูดชมเราไปเรื่อยๆ จนเราเริ่มอึดอัด ชมแม้กระทั่งฟันก็สวย เลยขอตัวไปห้องน้ำ หยิบกระเป๋าแล้วกลับบ้านเลย เราไม่ชอบมาเดท แต่มีการ์ดบัตรห้องคืออะไร เราไม่ชอบ เขาโกรธมาก พอถึงงานแต่งงาน เขาก็ส่งของขวัญมาให้เราเป็นถังขยะ พร้อมข้อความว่า เผื่อวันที่คุณจะโดนทิ้ง คุณจะได้ใช้มันบ้าง พร้อมกับทิ้งท้ายว่า ถ้าพูดชื่อคือรู้เลย แต่ไม่พูด